ครับ อันนี้เป็น แบตเตอรี่ครับ DB 1560ครับเป็นแบตเตอรี่ก้อนนี้ แบตเตอรี่ DB 1560ครับตัวลูกนี้อาการคือชาร์จแบตไม่เข้าครับ แล้วก็มีตัวนี่มี alarm แจ้งเตือนที่ตู้ชาร์จด้วย นี่ครับ ชาร์จไม่เข้าครับ มี alarm ที่ตู้ชาร์จ นี่ครับลูกนี้ SN
ช่างมันมีช่องนึงมันเสีย
ครับได้ครับ
แต่มาดู
SN ตัวนี้
ช่องล่างหรือช่องบนมันเสียช่อง
ได้ครับเดี๋ยวสลับเดี๋ยวเช็คให้พี่ ตัวนี้ครับ SN ตัวนี้ อันนี้เป็น SN แบตเตอรี่DB 150ครับ เดี๋ยวลอง test กับแบตที่ชาร์จงานได้ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ชาร์จปกตินะครับ นี่ ชาร์จได้ปกติ นี่ ครับ จะเป็นแบตเตอรี่ก้อนนี้ครับที่ชาร์จแบตไม่เข้าชาร์จไฟไม่เข้า SN แบตเตอรี่ครับ ครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบครับ นี่ครับ นี่ครับ มี alarm แจ้งเตือนครับนี่ แบตเตอรี่ลูกนี้ครับ SN แบตเตอรี่ครับ
อยู่บนยอดไม้อะประมาณ 50 เมตรเลยอะ
นี่ครับ
ปีนขึ้นเช้าก็ลงมาขึ้นแล้วลงมา